สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยนะจ๊ะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าที่มารับชมแนวทางและก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกับแอดจอยเราจะเห็นคอมเมนต์พี่น้อง เอฟ ซี ให้กำลังใจกับแอดจอยแอดจอยกะมีกำลังใจสู่ต่อวางแนวทางต่อไปจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยจ้าสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียววันที่ยี่สิบแปดเดือนสี่วันอาทิตย์จ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า สำหรับฮานอยเม็ดเดียวของมื้อวานวันที่ยี่สิบเจ็ดเม็ดเดียวเมื่อวานให้ไปที่เด่นสามวิ่งลูดจะเด่นตัวเดียวจับให้แปดคู่จ้า สำหรับผลจ้ารอบเฉพาะกิจ เก้าหกแปดล่างศูนย์หกเฉพาะกิจผ่านไป สำหรับรอบพิเศษสามสองเก้าล่างห้าสี่ผ่านไป สำหรับเด่นสามวิ่งรูดสามพิเศษของเฮามาลักลอยเนาะ สามสองนี่คือลักลอยลักสิบเนาะจ้าสำหรับรอบปกติจ้าแปดสี่สองล่างสองเจ็ดผ่านไป รอบ วี ไอ พี จะพ้นคือสอง เก้าหกผ่านไปจ้ะสำหรับบนสองตัวล่าง วี พี เก้าสามมาตัวกับสามเก้าเข่าตัวเน้นเต็มเต็มโอ้โหฮานอยเม็ดเดียวของเฮามื้อนี้มารอบสุดท้ายเลยจ้ะ วี ไอ พี สองตัวล่าง ตัวเน้นเต็มเต็มเด่นสามวิรุธสามมา หานี่คือฮานอยเม็ดเดียวของเมื่อวานจะตามนี่เลยจะผลสรุปแนวทางของเฮาหามื้อนี้ก็ฝากตามต่อละกันจ้ะสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันที่ยี่สิบแปด เบิ่งไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบจังไดก็จังคอยตามจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เด้อจ้าเด้อแนวทางก็มีเขามีรูดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้า เบิ่งไว้เป็นแนวทางว่าจ้ะเนาะ เม็ดเดียววันนี้เด่นไปที่สองวิ่งลูดจ้ะโอ้โหเมื่อวานสองมาเต็มอายะเลยทั้งสองเก้าสองเจ็ดสองสี่เนาะ อ่ะฮานอยมักเป็นแบบนี้เนาะจ้ะถ้ามาตัวเดิมกับตัวเดิมซ้ำๆเนาะจ้ะ ถ้าเบิ้ลกับเบิ้ลอยู่นั่นล่ะ สำหรับเด่นสองวิรุธสองจับคู่มื้อนี้แปดคู่จ้ะสองไปที่สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองเก้า สองสอง สำหรับฮานอยเม็ดอ่าสำหรับฮานอยสูตรมัดรวมแอดจอยมือนี้ติดเบิร์ดนัก โอ้โหสำหรับฮานอยเม็ดเดียวของแอดจอยมือนี้ติดเบิ้ลสามสามสองสองห้าห้าหกหก โอ้ส่วงนี้คำแนวทางฮานอยติดเบิ้ลอย่างเดียวเลย สำหรับ ตัวเน้นจ้า ขอเน้นไปที่ สองสาม สองสี่ สองหก สองห้า มื้อนี้ขอ เน้นเบิ้ลสองสองด้วยละกันจ้า สำหรับฮานอยเม็ดอ่าเม็ดเดียวมื้อนี้ตามนี้เลยจ้า มักตัวใดชอบตัวใดกะ ฝากจดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละกันจ้า ถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามเนาะ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ปล่อยผ่านได้จ้า สำหรับเม็ดเดียวนี่คือสี่น้อยโดยจะเด้อเฉพาะกิจถึง VIP จ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า ขอให้เฮงเฮงปังปังรวยรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า